สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับบริษัทสิทธินีครีเอชั่นเสนอ Golf Paradise ร่วม welcome โดย โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟมหาวิทยาลัยรามคำแหง สิงห์คอร์ปอเรชั่นคุณภาพคนคุณภาพสังคม ลิโพมั่นใจคุณทำได้ ผลิตภัณฑ์ Dunlop Sport and Link Fit 39 หนึบมั่นใจใส่ติด Bit Defender is your business defend it Jessica Travel เล่นกอล์ฟสนุกนึกถึง Jessica Golf Tour สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับ Golf Paradise สวรรค์ของนักกอล์ฟที่นำเสนอการแข่งขันพาร์ 3 Challenge King Game ทุกสัปดาห์ วันนี้เรามาเปิดการแข่งขันกันที่สนามสวยคลื่นลมแรง อยุธยากอล์ฟคลับ สนามที่ออกแบบโดยคุณอัธนันท์ยมจินดา อดีตนักกอล์ฟทีมชาติไทย ท้าทายทุกอณูของสนาม ทั้ง layout กรีนที่เจ้าเล่ห์และลมที่เป็นอุปสรรค 18 หลุมพาร์ 72 ระยะ 7,100 หลา พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และยอดฝีมือที่จะมาท้าทายการแข่งขันของเราในวันนี้ ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน จะเป็นใครกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ พบกับผู้แข่งขันท่านแรก วิศวกรหนุ่มใหญ่ ที่สมัครแข่งขันผ่านทางเว็บไซต์พันทิป .com คุณกำหลักชัยวีรศิริเล่นกอล์ฟมา 15 ปีแฮนดิแคป 19
วันนี้จะมาปะทะกับเซมิโปรตัมผมไม่กลัวหรอกครับ สนามนี้ผมมาตั้งแต่เปิดใหม่ๆ รับรองสนุกแน่ครับ
ผู้แข่งขันท่านที่ 2 เจ้าของกิจการร้านอาหาร ที่สมัครแข่งขันผ่านทางเว็บไซต์ inging.com คุณดำเนินหินอ่อน เล่นกอล์ฟมา 15 ปีแฮนดิแคป 5 สนามอยุธยากอล์ฟคลับแห่งนี้ ถือว่าเป็นสนามหลังบ้านของเขาเลยทีเดียว
ผมคิดว่าก็ผมก็มีโอกาสที่ชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับเพราะผมเล่นที่นี่ประจำ
ผู้แข่งขันท่านที่ 3 ตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหง น้องคุณธีราชหงอุปถัมภ์ชัย เล่นกอล์ฟมาเพียงปีเดียว แต่แฮนดิแคป 9 มีฉายาส่วนบุคคลว่าปืนใหญ่ สงสัยจะเชียร์ทีมอาร์เซนอลหรือเปล่าเนี่ย
อายุน้อยสุดในก๊วน แต่ฝีมือก็เดี๋ยวต้องมาลองดูครับ ในเมื่อยังไม่จบหลุมอะไรเกิดขึ้นได้ครับ วันนี้ใจเกินร้อยครับ สู้ครับ
และมือรับแขกประจำรายการฉายาอย่างไม่เป็นทางการในช่วงนี้ว่า ปืนเสียศูนย์ เซมิโปรตั้มเพราะตีผีเข้าผีออกตลอดเวลา ยังไงก็ต้องส่งแรงเชียร์กันหน่อยเพราะทุกรางวัลที่เซมิโปรตั้มทำได้ จะมอบให้คุณผู้ชมทางบ้านทันที ร่วมลุ้นของรางวัลกับเซมิโปรตั้มได้ที่ www.inging.com ทุกสัปดาห์ครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันผู้แข่งขันทุกท่านจะได้รับเสื้อ หมวก และลูกกอล์ฟจากผลิตภัณฑ์ Dunlop Sport and Link ถุงมือจากฟิต39 บัตรกำนัลวิเคราะห์วงสวิงจาก Winding Golf ครีมอาบน้ำและโลชั่นบำรุงผิวจากฮานาโกะบัตรกำนัลเลเซอร์หน้าใสจาก SP Clinic บัตรกำนัลอาหารสุนัขจาก EIT และเครื่องดื่มลิโพ รับไปก่อนการแข่งขันท่านละ 13,000 บาท และรางวัลพิเศษสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุดในวันนี้คือ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟอยุธยากอล์ฟคลับ บัตรกำนัลคอร์สแก้ไขวิเคราะห์วงสวิงกับโปรวลบขนาดนิดฮาแลนด์กอล์ฟสคูลสมาชิกนิตยสารกอล์ฟออนกรีน บัตรกำนัลทรีทเมนต์นวดหน้าจากบาโคนี่ บัตรกำนัลที่พักจากโรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา บัตรกำนัลนวดผ่อนคลายจากโรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา และบัตรกำนัลนวดผ่อนคลายจากต้นรักไทยมัสซาจแอนด์สปารวมราคาของรางวัลสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุด รับไป 37,700 บาท นอกจากนี้นักกอล์ฟท่านใดสามารถทำโฮอินวันได้ลิโพใจดีมอบเงินรางวัลถึง 100,000 บาทให้ในทุกๆหลุมครับ รวมราคาของรางวัลในรายการวันนี้ทั้งสิ้นถึง 104,700 บาท ถ้าคุณทำได้ รับไปเลย
การแข่งขันพาร์ 3 Challenge Skin Game ที่สนามกอล์ฟอยุธยากอล์ฟคลับในวันนี้นะคะ เราก็ได้ผู้แข่งขันจากทางพันทิป .com นะคะ คุณหลักชัยบอกว่าสมัครมาไม่นานเลยนะคะ ก็ได้มาเล่นแล้ว ตอนนี้เห็นบอกว่าเป็นวิศวกรโยธาอยู่ วันนี้นะคะ จะเลิกคุมงานก่อสร้างค่ะ มาถือไม้กอล์ฟก็คงจะได้รางวัลโฮลอินวันนะคะ หวังว่า
ครับ
หวังไหมคะ
หวังดีครับไม่หวังจะมานะครับ
ตอบถูกใจคุณโดมมากเลยค่ะหวังนะเพราะหวังถึงมาเล่นรายการนี้นะคะโฮลอินวันน่าจะแตกวันนี้ และท่านที่สองของเรานะคะ เป็นผู้สมัครจากทาง www.inging.com นะคะ คุณ ดำเนิน บอกว่าตอนนี้ประกอบทำร้านอาหารชื่ออุทัยโภชนาใช่ไหมคะ อาหารอร่อยที่สุดก็คือกุ้งแม่น้ำนะคะ ของร้านอุทัยโภชนา และท่านที่ 3 ของเราวันนี้นะคะ ตัวแทนจากโครงการกอล์ฟอาจารย์เกิดสิรินะคะ เป็นนักศึกษารุ่นที่ 3 จากจังหวัดลพบุรี วันนี้มีพ่อมาเชียร์อยู่ติดๆน้องคุณมั่นใจแค่ไหนคะวันนี้
ก็มีร้อยก็เต็มร้อยครับ
มีร้อยเต็มร้อยเลยนะคะ โอ้โหพ่อนั่งคุมเชียร์อยู่แบบไม่ห่างเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ ถ้าเซมิโปตัมทำรางวัลได้ของรางวัลก็จะตกเป็นของท่านผู้ชมอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่จะทำได้แค่ไหนก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันนะคะ วันนี้ของรางวัลมูลค่า 104,700 บาท ใครจะคว้าไปได้มากที่สุดก็ต้องตามลุ้นกัน แต่ที่แน่ๆนะคะลิโพใจดีค่ะ มอบรางวัลโฮลอินวันให้หลุมละ 100,000 บาท 2 หลุม 200,000 นะคะ ถ้าคุณทำได้รับไปเลย แต่ถ้าไม่สามารถนะคะ ท่านที่ตีได้ใกล้ธงที่สุดในหลุมที่ 2 รับกอล์ฟเซ็ตมูลค่า 5,000 บาท ซึ่งประกอบไปด้วยถุงกอล์ฟร่ม และกระเป๋าเก๋ๆใบนี้นะคะ ดีไซน์ใหม่เอี่ยมกิ๊บเลยนะคะ ปีนี้ใครยังไม่ได้ก็ต้องรีบสมัครเข้ามานะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยใกล้จะสิ้นปีแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้ว เป็นคอลเลกชันที่น่าสะสมทีเดียว และในวันนี้นะคะ ใครจะคว้ารางวัลไปได้มากที่สุด ตามชมตามเชียร์กันได้เลยค่ะ
พาร์ 3 Challenge กินเกมหลุมที่ 1 สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นคุณภาพคนคุณภาพสังคม ผู้ที่ทำสกินได้ในหลุมนี้จะได้รับบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟลำลูกกาคันทรีคลับและบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟบางพระกอล์ฟคลับรวมราคาของรางวัลในหลุมนี้ 11,200 บาท อยุธยากอล์ฟคลับสนามสวยคลื่นลมแรงกลายเป็นสโลแกนที่แฟนรายการจำได้ขึ้นใจครับ
ก่อนเริ่มการแข่งขันพา3 Challenge กินเกมค่ะ เรามาเติมความสดชื่นนะคะ ด้วยการดื่มเครื่องดื่มลิโพเย็นๆกันก่อนนะคะ
วันนี้เปิดการแข่งขันด้วยความสดชื่นกับน้องก้อยลิโพเกิร์ล L2 ของเรา ชื่นชอบเธอก็ไปร่วมโหวตให้เธอได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับร่วมเล่นพาร์3 Challenge Skin Game กับรายการ Golf Paradise นะฮะ
และเช่นเคยกฎกติกาพาร์ 3 Challenge กินเกม 3 ช็อตไม่ลงต้องเก็บถ้าเสมอกันก็ดวลกันด้วยการระเบิดทรายใกล้ธงและผู้ที่จะได้สิทธิ์ tee off คนแรกคุณกำครับ พาร์ 3หลุมแรกระยะ146หลาธงปักหน้ามีบังเกอร์ทรายดักหน้าถึง2หลุมดักซ้ายอีกหนึ่งพร้อมน้ำขนาบซ้ายและขวา
ครับหลุมนี้146หลาธงหน้าทวนลมนิดๆเดี๋ยวจะตีเข้าไปดำให้ดูครับ
คุณกำเป็นผู้สมัครจากทางบ้านผ่านทางเว็บไซต์พันทิป .com นะครับแฮนดิแคป 19 มาดูผลงานหนุ่มวิศวะโยธากันหน่อย ดูวงแล้วน่าจะออกซ้ายนะครับ นั่นไงครับตกบังเกอร์ซ้ายซ้ายจนได้
หลุมแรกซ้ายไปนิดนึงเดี๋ยวหลุม2จะจูนให้ตรงเลยครับ
ตีขวางลมนิดนึงจากขวาไปซ้ายครับธงปักหน้าไม่น่าเป็นปัญหาครับ ตีลอยๆครับ
มาลุ้นลูกตีโรยๆของเซมิโปรตัมกันฟิต39ก็ใจดีมอบถุงมือกอล์ฟให้กับผู้แข่งขันทุกท่านในวันนี้นะครับ เซมิโปรตัมมาในมาดหนุ่มม้าลายเลยทีเดียวชุดเหลาเมาพร้อมกางเกงรุ่นทาซาน มาลุ้นผลงานหลุมแรกของเขา ตีโรยๆลูกออกซ้ายไปตกบนหญ้าหนาใกล้ขอบกรีนครับ
แม่หลุมนี้ผมไม่เผื่อขวาเลยนะฮะโดนลมหอบซ้ายไปไม่เป็นไรครับสู้ครับ
คือถ้าเกิดออกซ้ายปุ๊บเนี่ยมันจะไหลไปตกทรายต้องตีเผื่อขวาไว้เยอะครับ
เห็นคนอื่นออกซ้ายคุณดำเนินจะตีเผื่อขวาครับ ถือว่าเป็นสิงห์สนามแห่งนี้เลยทีเดียว หลักการง่ายๆมีลมซ้ายตีเผื่อขวาครับ ผลงานออนอย่างสวยงามทีเดียวคุณดำเนิน
ก็หลุมนี้146หลาเหล็ก9ครับไม่น่าพลาด
ดูมั่นใจทีเดียวน้องคุณฉายาไอ้ปืนใหญ่ ตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหง เล่นกอล์ฟเพียงปีเดียวแต่แฮนดิแคป 9 นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับลูกนี้ออกซ้ายอีกคนลูกอยู่บน second cut
รับได้ครับยังไงก็พาไม่พาก็เบอร์ดี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องสู้กับเจ้าบ้านกัน
เช่นเคยครับนักกอล์ฟท่านใดคันไม้คันมืออยากมาร่วมประลองกับเราเชิญเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่เว็บไซต์ inging.com ได้เลยครับ คุณดำเนินออนห่างหลุมประมาณ1คันธงงานนี้ยิ้มละครับ เรามาดูช็อต2คุณกำต้องโชว์ความเก๋าเล่นจากทรายตกบังเกอร์ทรายนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ แล้วดูผลงานแหม่แก้ไขออกมาได้ดีทีเดียวครับคุณกำถือว่าสุดยอดทีเดียวลูกนี้ คิวต่อมาเซมิโปรตัมบนหญ้าหนาข้างกรีนครับ หยิบพัตเตอร์มาลุ้นพัตเลย ลูกนี้วิ่งมาทำท่าจะดีนะครับแต่หมดแรงซะงานแม่ลายขึ้นเนินตีสั้นครับเซมิโปรตัม แล้วดูน้องคุณครับเดินมากะระยะพัตแม่ละเอียดทีเดียวลูกอยู่ลายเดียวกับเซมิโปรตัมครับเล่นจาก second cut ออกตัวมาลายสวยทีเดียวแต่แม่พัตสั้นเหมือนกันครับ เจอลายทางขึ้นแบบนี้ มาลุ้นเบอร์ดี้ระยะ1คันธงของคุณดำเนินครับพัตลายลงเคาะมาแล้วดู stroke ก็ยังเบาอีกครับ ลูกนี้ไปไม่ถึงหลุม ก็ขอ tap in เอาพาไปก่อนครับแล้วมาลุ้นกันว่าใครจะตีเสมอเขาคุณกำจะพัตพาเพื่อยันเสมอ แล้วดู เผื่อขวาเยอะไปนิดเดียวครับดูให้ดีจากภาพมุมนี้แม่น่าเสียดายจริงๆจบไปเป็นคนแรกครับคุณกำ เซมิโปรตัมความหวังในการตีเสมอ โอ้โหให้ซ้ายเยอะไปนิดครับ พลาดแบบน่าเสียดายจริงๆเหลือคนเดียวครับน้องคุณ แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ทำพายันเสมอคุณดำเนินไปแบบสบายๆจบหลุมแรก skin ไม่แตกครับพาชนพาเสมอกันต้องยกยอด skin และของรางวัลไปในหลุมหน้าติดตามไปลุ้นกันต่อในช่วงหน้าครับกับ Golf Paradise สาวลิโพคนใดจะได้รับการโหวตเป็นลิโพ Girl ประจำเดือนสิงหาคมนี้ คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสิน ง่ายๆ แค่คุณคลิกเข้าไปที่ www.inging.com แล้วลงทะเบียนเพื่อโหวตลิโพ Girl ที่คุณชื่นชอบเพียงหนึ่งเดียว เท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกอล์ฟเซ็ตมูลค่า 5,000 บาท ประกาศผล 15 กันยายนนี้ลิโพ Girl เรารู้คุณต้องเชียร์